บรรยากาศ การปรับ พื้นที่ หรือว่าปรับฐาน วาง วางธาตุ เพื่อที่ว่าจะ นำอัฐิกระดูกของคุณแม่เคนวรสารบรรจุที่ธาตุ ตอนนี้คณะลูกหลานกำลังเร่ง มืออย่างเต็มที่เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะถ้าเราทำเสร็จเร็วเราก็จะได้ กลับเร็ว ญาติโยมผู้ที่เดินทางมาจากประเทศ ขออภัยจาก กรุงเทพมาก็จะได้กลับ ได้วันนี้อาตมาภาพก็ มีธุระติดพันที่จะต้องเดินทางเหมือนกัน ก็เลยลองให้ลูกหลานเร่งดูถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงจะเดินทางกลับเพราะว่ามารถ ของญาติโยมที่เขามี ติดธุระปะปังไม่สามารถอยู่นานได้ ก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องรีบด่วนนิดนึง ตอนนี้ลูกหลานกำลังเร่งมือแล้วนะเร่งแล้ว เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมง เห็นโยม พี่เนียงหรือพี่เขยเนี่ยบอกว่าคงไม่เกิน สี่โมงนะ อาจจะต้องอาจสามารถที่จะตั้งได้ ส่วนนี้ทางนี้ก็คือธาตุ ที่ไปทำการซื้อมา ธาตุธาตุอัฐิอัฐิที่บรรจุอัฐินะ ราคาเจ็ดร้อยบาท ขอไปไม่ใช่เจ็ดร้อย เอ้ยเนาะ พูดซะอย่างดีเลย ราคา เจ็ดพัน เหรียญเอาอีกอะ ผิดอีกอะ